ที่จะมาช่วยนะครับขอเชิญเลยนะครับ ครับเราก็เตรียมความพร้อมเนาะตอนนี้ใกล้จะพร้อมแล้ว มีรถมีรถอะไรใส่ได้เลย โอ้ก็ได้ นะครับถ้าเราจะเดินหาจากตรงนี้ไปถึงวัดโอ้โหคงจะใช้เวลา นะเราจะถือมาจากตรงนี้มันไกลแล้วเดินกว่าจะถึงวัดเคลื่อนนะแต่อันนี้ไม่เป็นไรเราตั้งเวลาไว้
เตรียมแห่นาคนะครับเตรียมนำอุปกรณ์
พอสมควรนะครับ อออยู่ที่ความพร้อมก็แล้วกันเนาะ
เครื่องอัฐบริขารที่เตรียมไว้นะฮะ
วันนี้ทางเจ้าภาพเองเนาะก็ต้องขอขอบคุณ
ทั้งนาค ทั้ง พ่อนาค
จะเป็นญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วม
มีพรสวรรค์ พรกัญญานะครับได้จัดไว้มีศรัทธาอันแรงกล้านะครับก็เตรียมนำ
ทุกอย่างเลย ถ้าอันนี้ไป
ผสมบทแล้วนะครับนะ
เอออันนี้เครื่องอะไรเครื่องของบวชนะครับคุณจะไป เออ นะครับ อ่าคันไหนจะช่วยเอามาเลยครับถอยหลังมาเลยเราเดี๋ยวเราไปจัดเอาที่วัดอีกทีหนึ่ง พอไปถึงวัดเราก็ค่อยนำลงจากรถมาใครจะถืออะไร ยกเว้นนะครับผ้าไตรบาทนี่ต้อง โยมพ่อโยมแม่นะ โยมพ่อก็สะพายบาทแล้วก็ถือตะลำปัดนะครับไปด้วย
นี่ก็ตาของนาคนะครับผมผมฟังเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับบอกว่า ท่านก็ที่คล้องพวงมาลัยก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะครับนะไม่ธรรมดานะฮะ คนสมัยนี้นะครับโอ้โหมันก็จะหาอายุยืนก็ ก็ต้องรอลุ้นกันหน่อยนะครับนะ
ครับสำหรับในขณะนี้เรากำลังเตรียม ตอนนี้ถือว่าเลิกงามยามดีแล้
เอาได้เลิกแล้วครับได้เลิกงามยามดีจะ
วจะเคลื่อนขบวนจากบ้าน
แห่นาคไปอุปสมบทที่วัดแล้วนะครับ
ไปสู่วัดบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านก็ขอเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับน้ำนะครับรถน้ำรถเสบียงเอ่อคันไหนที่จะเตรียมไปน้ำทั้งคนแล้วก็ของพระ
อ่าร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ของพระให้แยกไปเนาะเราจะได้เตรียมไว้ถวายพระในโบสถ์นะครับ
แห่นาคไปอุปสมบทนะครับ
เออเราต้องเตรียมไว้นะครับจะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มอะไรเราต้องเตรียมไป
นี่แหละครับ
นะหรือจะไปซื้อด้านหน้าก็สุดแท้แต่เนาะแล้วแต่ความสะดวกนะครับ
เครื่อง ผ้าไตรจีวรศรัทธาของ พ่อ
เออเอาไป
นาคแม่นาคนะครับคุณมีพรสวรรค์
นะครับ ต้องมีไปไม่งั้นเดี๋ยวคอแห้งแย่เลยนางรำไม่มีน้ำไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวหมดแรงก่อนนะครับ
คุณพรกัญญานะครับนี่ฮะนี่ฮะ กำลังจะเริ่มออกจากม่านนะครับนะเนี่ย
นะครับรถคันไหนจะบรรทุกถังน้ำแข็งไปน้ำที่จะไปดื่มนะครับเราก็เตรียมให้พร้อมมา
อ่า ผ่านฉัตรมงคลเก้าชั้นนะครับนะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงวัดแล้วก็จะยุ่งนะหาไม่ได้นะ
นี่ฮะ งานมงคล ต้องมีฉัตรมงคลเก้าชั้นนะครับนะ
น้ำถวายพระนะเออแล้วก็น้ำ
ด้านหน้าเลยครับพี่ไปไหนด้านหน้าเลย แหมเป็นห่วงกลัว กลัวจะล่วงนะเนี่ย
อยู่ไหนและก็โนแฟนนะ
อ่ะลองดูครับ
ที่รักทำไมไม่มอง
ระยะทางก็ประมาณถ้าจากตรงนี้ไปนะฮะ
วางใจเธอนะ ไม่มีแก้วตางานบวชหัวชาย
สองโลเกือบ จะสามโลกว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ
อยู่ไหนและก็น้องแฟนนะ
อ่ะดูมือรุ่นเก่าหน่อยครับ มือรุ่นเก่าเนี่ยฮะ ยังอีกไกลนะ ไปฮะด้วยความอยาก ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ โอ้โหนี่ครับขบวนแห่นาค ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวไม่กลัวลุ้นต่อนะครับ นี่คืองานบุญงานกุศล งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นงานบุญ
เราเคยร่วมไป ทำบุญวันเข้า พรรษา น้องคงลืมเสียงลืมไอดิน กลิ่นน้
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาผมเข้าใจว่าเจอกันบ่อยนะฮะแต่ว่าผม ไม่รู้เป็นยังไงผมชอบลืมแต่จำได้ฮะเนี่ย เจอบ่อย โอ้โหดูดนตรีนะครับนะฮะ กีตาร์มิวสิกพิจิตรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่งนะครับ โอ้โหนี่จำไม่ได้นี่คือหมวยเล็กนะครับพี่สาวพ่อนาควันนี้นะครับนะ
ลอยกระทงที่ รักมัน ที่จอดเมืองคนจนดักลับมา หนักเต่าก็ช่วยเยาผูกพา การดาพี่นี่ขอมาอยู่ด้วยสักคน ชับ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 มีเอาสาย ก็คนโอ้โหนนละน้อง ขอจองไปตัว
แม่ นานๆเจอรุ่นใหญ่เต้น หน้ารถ
จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนลาย
ห้ามรถ เต้นห้ามรถเดิน
บอกว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี เวรกรรมที่คงไม่ทำให้เกิด
อ่ะ ดูนักร้องผู้หญิงหน่อยครับ ร้องสุดมันแล้ววันเนี้ย
ออกไม่จริงมันจึงสั่นไม่ไหว แต่ยาวเท่าไรจะให้มันไว้มันคงไม่ยอมยอมไม่ยอมตกใจข้างในก็เป็นของปลอมสงสัยและข้างในจะเป็นของปลอมโอ้แม่เดี๋ยวหอมปลอมไปหลอกเป็นลูก ผู้หญิงไปสมัยให้ผิดกระดึง หน้าอกคือใส่ฟองน้ำจะได้อยู่ที่ยายก็ไปละที่บ้านทุ่งเอายายก็ไปละที่บ้านทุ่งปล่อยเสื้อในทุ่งยายไปทุ่งกาแฟ
ยายของฉัน
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังรุ่นใหญ่ร้อง
เอาเปรียบกันที่ว่า
ฟังนักร้องรุ่นใหญ่
ของไม่จริงมันจึงได้สั่นไม่ไหว
กีตาร์มิวสิก
ไม่ไหวยาวเท่าไรจะให้มันไว้มันคงไม่ยอมยอมไม่ยอมตรงไปข้างในจะเป็นของปลอมตรงไปข้างในจะเป็น
นักร้องผมปีนขึ้นไปข้างบนคนนึง
โอ้แม่เรื่องหอมปลอมไม่หลอกเป็นลุง ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกเติมใส่ที่บ้านทุ่งเอายายของฉันที่บ้านทุ่งแกปล่อยเสื้อในทุ่งอย่างไปทุ่งกาแฟ
นี่นะนักร้องรุ่นใหญ่ กีตาร์มิวสิก ถ้าไม่ชอบ ไม่ใช่วงกีตาร์นะ มานำวงกีตาร์ไม่ได้นะ
เสียวใจจริงๆถึงผู้หญิงผู้หญิงกับพี่ ตัวออกจากบ้านแต่ละที
แต่
ตัวออกจากบ้านแต่ละทีคุณจำที่ดีเดียวเนาแม่คุณเอ๋ย แม่นิดละไม่ดีจะตั้งทำไมน้องนางจึงที่เหนียวจังเลยขาขาวขาวก็พอไหวเมา ขาวขาวก็พอไหวแต่บางคนขาหลังไม่เอาไหนเลย
ก็ พ่อนาควันนี้นะครับก็คือคุณมีพรสวรรค์นะครับ ก็เป็นลูกของป้ากลม ป้ากลมบ้านป่าแดงนะครับ เออผมเคยถามหลวงปู่ผมว่าป้ากลมเป็นญาติกันยังไง แกบอกว่าป้ากลมเนี่ยเป็นหลานนะฮะเป็นหลานแก ปู่ผมก็ปู่บุญธรรมพุทธธรรมโมหรือว่า ทางพระก็พุทธธรรมโมถ้าเป็นคารวาสก็นามสกุลโพแก้วนะครับ วันนี้มาถือว่ามาร่วมงานบุญงานกุศลกันนะครับ แห่ลัดทุ่งลัดท่ากันมาเลยครับสามกิโล นี่คือแรงศรัทธาของเจ้าภาพแล้วก็พ่อนาคแล้วก็ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธานะครับมาร่วมงานบุญงานกุศลกันนะครับ โอ้โหก็ดูสิครับศรัทธาญาติโยม ผู้มีศรัทธานะครับดูที่มาร่วมแห่นาคมา เอ่อประมาณ สามกิโลกว่าๆก็มาได้นะครับนะฮะมาได้ลัดทุ่งลัดท่ามาเลยครับเนี่ยนะ ทุ่งทั้งนั้นนะครับป่าทุ่งนาทั้งนั้นนะครับมา มาเฉยเลยครับนะฮะ นี่คือศรัทธานะครับ ศรัทธาแรงศรัทธา สร้างบุญสร้างกุศลส่งท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเก้าธันวาคมวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะฮะ แรมสิบสี่ค่ำเดือนหนึ่งปีมะโรงนะครับนะวันดีๆแบบนี้นะครับเอาละครับเนี่ยฮะขบวนแห่นาคเราก็ เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับนะฮะเนี่ย เนี่ย แห่นาควันนี้นะครับนำโดยวงดนตรีแห่นาคมา คณะกีตาร์นะครับ กีตาร์มิวสิกนะครับนะ โอ้โหนักร้องหญิงชายจำนวนมากเลยนะครับ คณะนี้ไม่ธรรมดานะครับเล่นสุดมันเลยนะ ตอนนี้แค่หานาค sample sample ไปก่อนนะครับ
วิ่งสี่คูณร้อยเลยนะคะ กว่าจะถึงวัดวันนี้คาดว่าจะห้าทุ่มลาวดูทรงแล้ว ขอเสียงนางรำที่ยังไม่เมาหน่อยแล้ว โอ้
อ่ะ
ขอเหล้ากินหน่อยแล้ว
จะกี่ทุ่มห้าทุ่มก็ว่ากันไปนะครับนะ สู้เต็มที่
ลองเจอก็ต้องเรื่องของข้าเธอ ยามคืนคืนน้องก็เอื้อนโดยช่วงใจ ลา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  อยู่แห่งไหนเรื่องคุณได้คนเก่าบอก ลมยังเรือคนนั้นฉันเคียงนอนอกพี่กองกลมเคยสบเคยสมสลาวา ใจนั้นนอนนอนนอนเดียวได้ จึงเอ็นดวงใจ นึกว่าจะมาดูเอ็นใจซะแล้ว มาดูเอ็นมือกีตาร์ไวๆมือกีตาร์เอ็นใหญ่มากนะบอกก่อน อันไหนวะเฮ้ย
แห่นาคมาใกล้ เขตวัดป่าแดง ห้วยเกษมป่าแดงเหนือนะครับนะ
ตอนนี้ถึงมันเมืองนนท์ รีบรีบรีบอยู่มันถ้ามึงก็ถึงอยู่มันก็จะกลับ ถึงอยู่ในนนท์แล้วตัวได้รู้แต่โลดเรื่องวันไว้ไปเมืองแพร่อยู่สามเดือนแล้วก็ทำดีไอ้อยู่เมืองแพร่ใจไปสกล
คิดว่าเอาบ ยอดดวงใจได้หมดตับนาที ได้อาย พี่และจะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมันลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้นะคนดี